กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักของผมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับลบสองร้อยคิวเช่นเดิมวันนี้เรามาลุยกันที่เกม Mahjong สองนั่นเองนะครับผมวันนี้ด้วยงบเรามาด้วยงบ สามสิบ เค นะผู้ชมนะต้องขอย้ำไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้จะทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ไม่แนะนำให้เด็กๆเล่หนูทุกคนเล่นตามดื้อแล้วก็สำหรับคนที่เข้ามาชมช่องผมใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจคลิปนี้ไปด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กัดด้วยนะผู้ชมนะโอเคเดี๋ยวเริ่มกันเลยนะ วันนี้เราจะมาไหลนอกนะครับผู้ชมนะไม่สามารถซื้อ scatter ได้นะครับสำหรับเกมพวกนี้แต่ก็อยากพยายามให้มันเข้า scatter เพราะว่าการเข้า scatter ก็จะจ่ายหนักกับพอข้างนอกนะครับสำหรับเกมพวก Mahjong นะผู้ชมนะ โอชิ โอชิ อีกทีหนึ่ง สองร้อยห้าสิบครับ เป็นไงไหลนอกทีเดียวก็สองร้อยห้าสิบแล้วกูปั่นสองรอบมึงดูดิอีกทีหนึ่งไม่เน้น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 อีกทีหนึ่งแม่สามร้อยเป็นไง มันก็ได้แค่นี้แหละเดี๋ยวต่อไปมันก็แดกนะผู้ชมนะแดกยับยับฮะ ไม่ได้ลูกยาคือ scatter จริงๆอ่ะเราต้องลุ้นว่าการที่ scatter จะเข้านี่คือเป็นเรื่องดีนะครับสำหรับ Mahjong นะเชื่อว่าหลายๆคนคงอยากที่จะลงนะฮะ ตัวเดียวลูกตัวเดียว อืม อืม ตัวเดียว มาฮะปะลุยแม่หวังตั้งนาน bet ร้อยเลยนะฮะผู้ชมนะ สักล้านหนึ่งไป สักล้านหนึ่งไปเร็ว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  ดอกแรกว่าวฮะดอกสองก็ว่าวฮะ ดอกสามอ่ายังได้อยู่แต่ แต่ แต่จะเป็นยังไงอันนี้ไม่รู้นะมับสวยเน้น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 ไปหนึ่งทีคูณสี่เก้าร้อยฮะ scatter ผมบอกแล้วไงมึงอย่าลูกพ่อมึงอย่ามึงอย่าลูกพ่อพันแล้วผู้ชมนะพันแล้วนะ พันนี่คือถือว่าน้อยมากนะสำหรับ bet ร้อยของเรานะ สวยสองไหลต่อแน่นอนโอ้โหแต่ไม่สุดว่ะผู้ชม แม่งไหลไม่สุดว่ะพันสี่ ไหลไม่สุด โอ้โห พันสี่เองนะฮะ เอาสักสิบรอบสุดท้ายผู้ชมแล้วผมก็จะขยับ bet เป็นสองร้อยนะก็ถือว่าได้กำไรเก้าร้อยก็โอเคครับ ถือว่าไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่แล้วก็ไม่ได้ดีเกินไปนะ โอ้โหไม่แตกเลยวันนี้ วันนี้มาเกินคาดนะผู้ชมนะแทบไม่แตกเลยนะครับ สิบไม้ไม่แตกเลย โอ้โห งัดไปเลยครับผู้ชม bet พันไปเลยปะ
烦了嘛，打么子来？
วัดใจไปครับสาม คือเดี๋ยวเอาสามสิบรอบให้ดูเลยผู้ชม แจ๋วไม่แจ๋วมาว่ากันนะผู้ชมสามสิบรอบผมมีสิบ สามสิบเค ไม่ถึงแล้วตอนนี้เหลือประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ดนะผู้ชมนะแต่วัดใจไป bet พันครับ คือไหลนอกมันก็ต้องไหลประมาณนี้นะผู้ชมนะ แต่คือมึงไม่แตกเลยนี่แหละกูชักจะหงุดหงิดแล้ว ชักจะหงุดหงิดแล้วมาแปดร้อยมาสิมาสามพันหก แค่นี้มันไม่พอพันห้าไม่พอ อืมห้าพันครับผู้ชม คือไม่ได้นะต้องมาลูกมันหลายรอบแล้วรอโอกาสนี้มานานแล้ว มึงจะไม่แตกไม่ได้ เน้นๆไปอีกทีครับผู้ชม อือห้าพันครับตอนนี้กำไรหนึ่งพัน ยังไม่คุ้มนะนี่นี่ดอกนี้เน้นๆเน้นๆเป็นหนึ่งทีฮะหมื่นเก้ามาดิมาอีกทีนึงฮะสามพันสามครับไหลต่อไหลต่อไปดิลูก อีกทีนึงก็เน้นๆไป เน้นๆไม่เน้นวะ <laughs> คือสามสิบหมุนนี่คือจบนะผู้ชมนะจบนะเพิ่งมา เกือบเกือบฝันสลายเกือบฝันสลาย <laughs> ก็ยังดีครับ ยังไหลอยู่นะ สามสิบรอบนี่เกือบจะไม่ไหลแล้วนะ scatter ลูกตัวเดียวเดียวของเดียว ไม่มา ก็แอบหวังโอ้ย แอบหวังนิดๆครับแปดพันแปดนะแอบหวังนิดๆแอบหวังนิดๆอีกทีนึงลูกห้าแน่นอนอีกทีนึงลูกมาสวยลูกขออีกทีนึงมับ หกหมื่นเก้า หกหมื่นเก้า scatter ซ่าโอ้โหมันเลยไปแล้วนะผู้ชมนะ <laughs> เอา ยังได้ลุ้นอยู่ยังได้ลุ้น scatter แถวแรกแถวแรก <laughs> มา bet พันนะผู้ชมมา scatter ฮะช็อตนี้ bet พันไปลูกมาถึงต้องต้องต้องมีแสนนะผมบอกเลยต้องมีแสนนะช็อตเนี้ย สวย สวยลูกสวยห้ามา ห้าแถวไม่ลงนะแถวแรกมันจะมีห้าขีดขีดเป็นขีดอยู่อะ สวยลูกวายอย่างงี้ เต็มกระดานไป หกพันแปดอีกทีนึงเอออีกทีนึง อีกทีนึงได้ไหม แหม scatter ไม่ลงให้พ่อหมื่นห้าแล้วลูกตอนเนี้ย หมื่นห้าแล้วหมื่นห้าแล้วอีกนิดนึง สองหมื่นก็ได้ไหมไม้เนี่ยสองหมื่นก็ถือคุ้มนะ โอ้โห เอายังน่าอยู่ครับสองเน้นๆสองเน้นๆ ไอ้ขีดปลาคึกขีดไม่ลงนะผู้ชมนะ โอ้โหไม่ถึงแสนว่าหมื่นแปดผู้ชม เนี่ยสิบสี่รอบคือถ้าได้ก็คือจบเลยนะผู้ชมนะจบไปอีกหนึ่งทีฮะมาอีกสี่พันแปดขอดีมาเน้นๆอีกทีนึง เน้นๆเน้นโอ้เน้นสองโอ้แสนสองแล้ว จะได้กำไรหนึ่งร้อยเคพอดีนะผู้ชม โอ้ เน้นๆ เร็วๆเร็วๆเร็วๆขออีกสักสองหมื่นได้ไหม จบที่แสน สิบห้าเค ไปผู้ชมจบที่ สิบห้าเค ไปจบที่ สิบห้าเค ลูก เน้นๆอื้อหือ ทรงครั้งแรกนี่แบบทรงอย่างแบดนะผู้ชมนะ <laughs> พอเพิ่ม bet เอาดีเพิ่มแบบ ผมเพิ่มได้ถูกจังหวะมากนะผู้ชมนะ bet นะ เพิ่มได้ถูกจังหวะมากครับผู้ชมอีกทีนะเพิ่มได้ถูกจังหวะมากฮะมา มาสิไม่มาว่ะหมื่นนึง โอ้ดังนี้นะไล่เน้นๆขออีกทีนึงมันมีไอตัวสวยๆโอ้โห โอ้ โห อุ้ยแปดหมื่น โอ้พอฮะพอพอเลยผู้ชมนะพอเลยครับย้ำเพราะผมพอ <laughs> ไม่ต้องไหลต่อแล้วนะครับเป็ดพันพอฮะแสนกว่านี้ก็โอเคแล้วนะผู้ชมนะ <laughs> โอ้อย่างนี้ต้องมีแล้วฮะหน้าแฟนเพจผมผมบอกเลยว่าผมต้องจัดแล้วผมต้องจัดแล้วนะแฟนเพจให้ลูกเพจทุกคนนะ โอ้ คือแบบสุดๆอะสุดจริงผู้ชมนะสุดในงานนะตัวเนี้ย ตัวนี้คือสุดในงานคือหยุดเลยนะผู้ชมนะ <laughs> ภายในเจ็ดนาทีนะเบ็ดพันของเรานะผู้ชมนะก็โอเคนะครับผมย้ำนะครับว่าคลิปนี้จัดทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ไม่แนะนำให้เด็กๆเล่นหนูทุกคนเล่นตามเด้อสำหรับคนที่เข้ามาชมช่องของลบสองร้อยคิวใหม่ก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจช่องนี้ไปด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับ